สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับดีเจฟิล์ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม อ่ะ ต้อนรับด้วยเลยแล้วกันนะครับ นี่คือ สอง หนุ่มจาก RELEASE นะฮะ ต้อนรับเข้าสู่บ้านของ Sunshine ด้วยนะครับ กับการออนไลน์กัน แล้วเราจะมีการสัมภาษณ์กันในวันนี้นะฮะ รู้สึกว่าเท่าที่ข้อมูลนะครับ ที่ผมได้รับมานี่ก็จะเป็น เอ่อ ซิงเกิลที่ สี่ แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถึงตอนนี้นะฮะ ซิงเกิลที่ สี่ แล้วนะครับ ในขณะเดียวกันนี่เราขอมารู้จักทั้งสองคนก่อนเลยนะครับ ว่าใครเป็นใครแล้วก็ชื่ออะไรกันบ้างครับ เพราะว่าอยากที่จะให้คนฟังทุกคนที่อาจจะชมออนไลน์ของเราอยู่ตอนนี้นะ ก่อนที่จะไปรู้จักตัวเพลงเนี่ย มารู้จักตัวศิลปินกันก่อนทั้งสองคนเลยครับ ใครชื่ออะไร ตำแหน่งอะไร ทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมแจ๊สนักร้องนำนะครับ
ส่วนผม
แจ๊ส
มือกีตาร์ครับผม
อ่า คุณกระทิงนะฮะ ทั้งแจ๊สแล้วก็คุณกระทิงนะฮะ อันนี้เป็นการรวมตัวกันได้ยังไงครับ หรือว่าเราแบบทำเพลงด้วยกันมาเนิ่นนานแล้วหรือเปล่าครับผม
อ่าจริงๆเรื่องก็ค่อนข้างยาวนะครับ แต่ว่าถ้าเล่าสั้นๆก็คือว่าเราเป็นพี่น้องกันเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กเลยครับ แล้วก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกันแบบจริงจังในช่วงเวลานี้ครับ
อ่า จริงๆเท่าที่ดูข้อมูลเนี่ย คืออย่างคุณแจ๊สเองก็มาจากการเป็นแชมป์กลองก่อน แล้วก็
อืม
ร้องนำด้วยนะฮะ จาก Overdrive นะครับ ในขณะที่คุณกระทิงเอง อันนี้ก็คือเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น เป็นกีตาร์เลยนะครับ แล้วก็เรียนสายนี้มาเลยโดยตรงนะฮะ จริงๆก่อนหน้านี้นี่ถือว่าถ้าเกิดพูดถึงก่อนที่จะมาซิงเกิลนี้เนี่ย
ครับ
สามเพลงครับ ที่ ที่ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มีเพลงอะไรบ้างครับ ลองเกริ่นๆดูฮะ
อ่าโอเคครับ
ก็จะมีสามเพลงนะครับผมซึ่งก็เป็นอ่ามีเพลงแรกเนี่ยชื่อว่าไม่ทนครับเป็นเพลงร็อกแบบเพลงเร็วๆหน่อยครับเพลงที่สองชื่อว่าอย่าอย่าทำร้ายใครก็จะเป็นออกในสไตล์เดียวกันนะครับเป็นแนวเมทัลร็อกเร็วๆเหมือนกันเพลงที่สามเนี่ยชื่อว่าเธอยังมีฉันอยู่ก็คือจะเป็นเพลง
ตั้งแต่ ครับ อืม อืม
post rock เป็นร็อกแบบช้าๆมีความหน่วงอ่าเบาลงมาหน่อยครับผมแล้วก็เพลงนี้เนี่ยคำว่ารักจริงก็คือจะแตกต่างกับสามเพลงที่เคยปล่อยมาทั้งหมดครับผม
อ่า นั่นเท่ากับว่าเท่าที่คุณกระทิงว่ามานี่ก็จะเห็นเลยว่าความเป็น RELEASE เองก็จะมีความเป็นร็อกแหละ ทีนี้เนี่ยเท่าที่เห็นข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีความเป็นป๊อป อ่า เป็นเหมือน modern modern rock หน่อย ในขณะเดียวกันเนี่ยเพลงซิงเกิลที่สี่เองก็จะมีความแตกต่างจากสามเพลงก่อนหน้านี้นะฮะ พูดถึงเพลงล่าสุดหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับ คำว่ารักจริงเนี่ย เท่าที่ผมฟังมานะ ผม ผมค่อนข้างรู้สึกเหมือนเนื้อหามันจะมีการเราค้นพบความสำ ความรักที่ดี เรารู้สึกว่าเรา เราค่อนข้างอินและอยากที่จะแบบ appreciate เขาอะขอบคุณ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างนั้นหรือเปล่าฮะ ที่มามันเป็นยังไงบ้างครับ ผมให้แบบเจ้าตัวไม่แน่ใจว่าใครจะเป็นแบบที่มาของเพลงนี้จริงๆที่จะถ่ายทอดให้พวกเราได้เข้าใจเพลงนี้มากยิ่งขึ้น หรือว่าอินกับคำว่ารักจาก RELEASE ได้มากขึ้นครับ
โอเค ก็อ่า ก็ผมแจ๊สนะครับสำหรับช่วงที่แต่งเพลงนี้ขึ้นมานะครับ คือเพลงนี้ผมเป็นคนเขียนเนื้อเพลงเองแต่งขึ้นมาเอง แล้วก็ขั้นตอนการทำเนี่ยได้ออฟนะครับ
อืม
เจ้าของปากกาเพลงถอยของวงกริสนะครับ มาช่วยเกลา
อา
เนื้อเพลงสละสลวยขึ้นใช่ครับ
ครับ
ทีนี้ที่มาโดยเบื้องต้นเนี่ยก็คือว่าผมรู้สึกว่าอยากจะแต่งเพลงรักสักเพลงขึ้นมา ซึ่งจริงๆเพลงที่สามเนี่ยเป็นเพลงให้กำลังใจคนที่ผิดหวังกับความรัก แต่เพลงสี่เนี่ยก็คือ
อืม
<coughs> ผมรู้สึกว่าอยากจะแต่งมาเพื่อให้คนที่มีความรักที่สมหวัง เพราะฉะนั้นผมก็เลยหาแนวทางว่าเราจะพูดเรื่องอะไรดีใช่ไหมครับ พอผมได้ครุ่นคิดเกี่ยวกับความรัก
ครับ
แล้วก็เริ่มมองถึงเพื่อน เพื่อนรักใช่ไหมครับ มองถึงครอบครัวที่รักเรา แล้วก็มองถึงคนรักของเราอย่างเงี้ยครับ ผมก็รู้สึกว่าเอ่อสิ่งในใจผมมันมีคำคำหนึ่งก็คือคำว่าขอบคุณ ผมรู้สึกว่าเออเราอยากจะขอบคุณคนที่เขามอบความรักอย่างจริงใจให้เรานะ
อืม
เพราะว่ากว่าที่อ่าสมมติหนึ่งในเรื่องที่ลึกๆสำหรับผมนะครับ ก็คือว่ากว่าที่เราจะรู้ว่าพ่อแม่เราเนี่ยรักเรามากแค่ไหนใช่ไหมครับ เราก็จะต้องโตมาเราแบบว่ากินข้าวไม่ได้
ครับ
ต้องโดนรถเข็นรถอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องโดนแบบส่งไปโรงเรียน แล้วก็ต้องแบบมีการตำหนิติเตียน แล้วการเป็นลูกของเราก็มีการแบบต่อเถียงพ่อแม่บ้างในบางครั้งบางคราวอย่างเงี้ยครับ แต่พอเราโตมาเราเมื่อตระหนักได้ว่าโอ้โหแบบพ่อแม่เขาไม่ว่าเราจะผ่านอะไรมาเขาจะอยู่ข้างเราเสมอและคอย
ครับ
support เราด้วยความรักที่ไร้เงื่อนไขอย่างมาก
อืม
ผมก็
อืม
ตอนที่ผมตระหนักได้นะครับ ก็ผมก็รู้สึกตกใจเหมือนกันว่าโอ้โหมันดูมันดูมีพลังมหาศาลมากอย่างที่เพื่อนๆที่มีครอบครัวที่ดีก็จะรู้กันนะครับ
ครับ
ก็เพราะฉะนั้นก็คือผมเลยรู้สึกว่าเอ่ออยากจะแต่งเพลงเนี้ยออกมาขอบคุณเขาอ่าไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือเป็นเพื่อน เพราะว่าเพื่อนที่ดีก็มีอ่าหรือว่าเป็นแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยที่มาก็จะประมาณนั้นครับผม
อืม
ใช่ครับ
เนี่ย
คือถ้าเกิดให้ผมเสริมอีกนิดนึงนะครับ มันจะเป็นเหมือน feel ว่าแบบเราเรามีความสุขอ่าจนน้ำตาไหลอะไรแบบนี้ด้วยครับ
ได้เลย
มันจะเป็นแบบนั้น คือมันจะไม่ใช่เพลงรักที่อ่าเป็นเป็น feel แบบ happy อย่างเงี้ยครับ คือคือตัวเมโลดี้ของเพลงเอง หรือคอร์ดของเพลงอาจจะมีความเหมือนมีความหม่นนิดนึง หรือมีความเศร้านิดนึง แต่ว่าความหมายไม่ไม่ได้เป็นแบบนั้น คือความหมายกับเมโลดี้อาจจะตรงกันข้าม แต่ว่ามันมันก็เลยมันจะเปรียบเทียบได้กับเหมือนกับ feel ที่เรารู้สึกขอบคุณหรือซาบซึ้งอะไรมากๆ จนมันแบบเออกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ประมาณนี้ครับผม
อืม อา
อืม
เนี่ยเหมือน เหมือนเท่าที่ข้อมูลที่ให้มานะ คือคุณแจ๊สบอกว่า อันเนี้ยเป็น เป็น ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็น based on true story เลยหรือเปล่าครับ อย่างเช่น
อืม
อ่า เป็นปลายสายจากแม่ที่โทรเข้ามา เราอาจจะเป็นจังหวะที่เราอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาอะไรอยู่ แล้วมันแค่แบบ "กลับบ้านไหมลูก"
อืมใช่ครับใช่ครับอันนี้
อะไรอย่างเงี้ย
true story
เออ หรืออาจจะเป็น อ่า ไม่ว่าจะผ่านอะไรมาก็ตาม แต่ว่าเรายังหันไปแล้วเรายังคงเจอ อย่างสมมุติเป็น เป็นแฟนที่ดีเนี่ย เป็นคนรักที่ดีที่เขารู้สึกว่ามันอยู่เคียงข้างเสมอมา
อืม
ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยเพลงเนี้ย อย่าง อย่างที่ ที่กระทิงว่าเลยนะครับ ถ้าเกิดฟังใน มูด ของดนตรีมันจะค่อนข้างแบบ <tsk> เหมือน เหมือนมีความติดหม่น ๆ หน่อย แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยมันค่อนข้าง
ใช่
ค่อนข้างดีเลย
อืม
เพราะมัน มันค่อย ๆ เกริ่นมาว่าแบบเหมือนเรา เราอาจจะไม่คิดว่าเราจะเจอความรัก หรือได้รับความรักที่ดีแบบนี้ แล้วเมื่อเราแบบ
อืม
โอเค เราได้รับมันมา เราค่อนข้างจะรู้สึกว่า เฮ้ย มัน <tsk> มันขอบคุณน่ะ ที่แบบมันเป็นความรัก
อืม
หรือว่ามันเป็น มันเป็นสิ่งที่ ที่คอยพาเราไปข้างหน้าได้ ไดรฟ์ เราได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ เออ ด
ใช่ครับ
ี
ก็ถ้าถ้าขยายความใน part ดนตรีนิดนึงครับก็คือว่า
ได้เลยครับ
อ่าช่วงช่วงช่วงที่ผมแบบมันเริ่มต้นจากว่า <clears throat> เราแต่งเนื้อเพลงเสร็จใช่ไหมครับแล้วก็พอพอมาแต่งดนตรีต่อเนี่ยผมรู้สึกว่าคอร์ดโทนเนี้ยที่มันมีความหม่นนิดนึงมันแสดงให้เห็นถึงมุมมองความรักที่มันลึกซึ้งมากกว่าเดิมครับประมาณว่าแบบที่กระทิงได้บอกไปว่ามันจะมีความรักที่เราแบบ
อืม
happy ending แล้วก็แบบยิ้มแย้มกระโดดเต้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่าความรักในรูปแบบเนี้ยที่ผมอยากนำเสนอคือว่าเราขอบคุณเขาจนน้ำตาไหลว่าแบบโอ้โหมันเขารักเราจริงขนาดนี้เลยเหรอเขาแบบบริสุทธิ์ใจมากเขาหวังดีกับเรามากเพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างเป็นความรักที่
อา
deep ลงไปอีกอะไรเงี้ยครับก็เลยมีความการวางคอร์ดที่แบบเชื่อมโยงความ
ครับ
deep ในความรู้สึกขอบคุณความรักอะไรเงี้ยเข้าไปครับใช่
อืม เอาจริง ๆ นะ คือ คือก่อนหน้าเนี้ยสารภาพเลยว่า ว่าผมยัง ยังไม่เคยฟังทั้ง สาม ซิงเกิลก่อนหน้าเลย แล้วผมมีโอกาสได้ฟังซิงเกิลเนี้ยเป็นครั้งแรก แล้วผมรู้สึกว่าผมไปอยู่ที่ไหนมา
<laughs> ขอบคุณมากครับ
คือส่วนตัวผมชอบ ผมชอบเพลง คืออาจจะ ถ้าสมมุติว่าแบบผม ผมไม่แน่ใจว่าผม ถ้าเกิดผมไปฟัง สาม เพลงก่อนหน้า ผม ผมจะรู้สึกแบบว่า แบบมัน touch ไหมนะ แต่ว่าพอผมเริ่มรู้จักด้วยเพลงเนี้ย
อืมอืม
มันรู้สึกว่า เฮ้ย ชอบ แล้วมันทำให้รู้สึกว่า
แล้วขอบ
เออ มันอยากจะ จะฟังเพลง สาม เพลงก่อนหน้าที่เพิ่งปล่อยมา อ่า ที่เคยปล่อยมาก่อนหน้านี้นะครับ
อืม
ยินดีที่ได้รู้จักมาก ๆ เลยนะครับ จริง ๆ แล้วอย่างที่เนื้อหาว่าไปนะครับ ใครที่อาจจะมีประสบการณ์ร่วมอะไรก็ตามทีนะครับ จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องที่ ที่เราสามารถที่จะแบบ relate กับชีวิตตัวเองได้ง่ายมาก ๆ เลยนะครับ กับการที่รู้สึกขอบคุณความรัก หรือว่าความรู้สึกดีจากใครสักคนหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นการมาแชร์แล้วกันนะว่า โอเค ที่มาที่ไปของเพลงมันเป็นยังไง ทำให้เรารู้สึกว่าอินได้ง่าย แล้วก็ได้รู้จักความเป็น RELEASE เพิ่มมากขึ้น ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงถ้าเกิดฝากช่องทางการติดตามเนี่ย เอาจริง ๆ เราติดตามกันได้ช่องทางไหนบ้างครับตอนนี้
ครับ ก็ช่องทางการติดตามนะครับผมก็ทุกๆคนสามารถติดตามได้ทางทุกทางเลยครับอ่า YouTube Facebook Instagram TikTok อ่าหรือว่าเป็นสตรีมมิ่งต่างๆ Spotify Tidal เนี่ยครับก็คือหรือ Apple ก็คือสามารถ search ได้ว่า Release Rock Band ติดกันเลยครับ ก็จะเจอพวกเราครับผม
อา ได้เลยครับ
ใช่แล้วก็ใช่ครับก็สามารถ search ว่า RELEASE Rock Band หรือว่าจะ search เป็นชื่อเพลงคำว่ารักจริง RELEASE ก็ได้เลยเหมือนกันครับผมแล้วก็ฝากทุกๆคนขอเพลงเข้ามากับ Sunshine Radio เยอะๆด้วยนะครับ
ได้เลยครับ ยินดีมาก ๆ จริง ๆ เมื่อสักครู่นี้ที่เรา ระหว่างเราสัมภาษณ์กันช่องทาง on air เราก็ on air เพลงของ RELEASE ไปด้วยกับคำว่ารักจริงนะครับ ยังไงถ้าเกิดใครที่ฟังอยู่นะ ถ้าเกิดชอบก็มาส่งคะแนนให้ได้นะครับ เพราะว่าจริง ๆ ก็เป็นการเก็บคะแนนเรื่อย ๆ แล้วก็ไปลุ้นชาร์ตกันต่อในปลายสัปดาห์นะ วันนี้ยินดีได้คุยกับ RELEASE นะครับ ทั้งตัวคุณจ๊าดเองนะครับที่เป็นร้องนำ แล้วก็อย่างคุณกระทิงด้วยนะครับ
อืมครับผม
ครับผม มีโอกาสคุยกันครับ สวัสดีครับ
โอเค
ขอบคุณมากๆเลยครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ